การสื่อสารกับการใช้ชีวิตคู่ การสื่อสารคือการใช้ภาษาพูดหรือท่าทางเพื่อแสดงให้ผู้อื่นเข้าใจถึงความคิด ความรู้สึก และความต้องการของเรา การสื่อสารที่ดีจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งนี้มีข้อมูลทางวิชาการเปรียบเทียบระหว่างคู่รักที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข กับคู่รักที่อยู่กันอย่างทุกข์ใจ ดังนี้ คู่ที่มีความสุข จะมีอารมณ์ขัน ยิ้มแย้ม และหัวเราะให้กัน มีคำพูดที่ให้กำลังใจกัน แม้อีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่ดี อีกฝ่ายก็จะต้องใจเย็น ยอมรับความผิดของกันและกันได้ รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เห็นพ้องต้องกัน และช่วยกันแก้ไขปัญหามากกว่าจะทะเลาะกัน คู่ที่มีความทุกข์ มักจะมีอารมณ์เสียใส่กัน ไม่ค่อยแสดงอารมณ์เชิงบวก มักมีปฏิกิริยาตอบโต้กันในเชิงลบ ชอบหาเรื่อง มองเชิงลบ จับผิด ต่างฝ่ายมักจะปกป้องตนเองและไม่ยอมรับผิด ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ทะเลาะกันและมีปฏิกิริยาที่รุนแรงต่อกัน การเริ่มต้นชีวิตคู่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ หากเริ่มต้นด้วยการสื่อสารที่ดี ก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ดีเช่นกัน วิธีสื่อสารทางบวก พูดอย่างชัดเจนและตรงประเด็น เปิดเผยความคิดและความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา อย่าเดาใจกันเพราะอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้ เรียนรู้ศิลปะในการพูดว่าสิ่งไหนควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด พยายามเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้พูดบ้าง เริ่มต้นการสนทนาเชิงบวก เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี พยายามอย่ารื้อฟื้นเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีต หลีกเลี่ยงการพูดถึงคนอื่น เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกตำหนิ อย่างเงียบเมื่ออีกฝ่ายพยายามสื่อสารด้วย ฟังอย่างตั้งใจและตั้งคำถามอย่างเหมาะสม ควบคุมอารมณ์ก่อนจะแสดงท่าทีใดๆออกมา อย่าพูดแทรกหรือโต้แย้งโดยที่ยังฟังไม่จบ พยายามทำความเข้าใจความคิดและความรู้สึกของคนรัก อย่าตีความในเชิงลบในทันที รับฟังความคิดเห็นของกันและกันเสมอ ในเมื่อคู่สมรสคือคนสำคัญ การปฏิบัติต่อคู่สมรสให้เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้น หากท่านคาดหวังให้การใช้ชีวิตคู่มีความราบรื่น จึงต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ดีด้วย